น่าเสียดายเกมปรารถนาละครสนุกตัวละครมีงานทำแต่เรตติ้ง เพิ่งเป็นประเด็นกันไปหยกๆว่าทำไมละครดีๆทำออกมาคนดันไม่ดูหนีไปดูละครต่างชาติแถมยังเหยียดละครไทยว่ามีแต่ความรุนแรงน้ำเน่ายุงชุมตบตีด่าทอแย่งผัวแย่งเมียและยิ่งเลิฟซีน18บวกแต่เรตติ้งที่ออกมาดันสวนทางคำพูดเมื่อกลับพุ่งปรี๊ดถูกอกถูกใจชาวบ้านร้านตลาดสร้างเมื่อไหร่เรตติ้งกระฉุดเมื่อนั้น ล่าสุดก็ยังเป็นบทพิสูจน์เรื่องนี้ได้อย่างดีอีกครั้งเมื่อละครรสชาติใหม่อย่างเกมปรารถนาทางช่อง3ที่เนื้อเรื่องเข้มข้นเชือดเหลี่ยมเฉือนคมทางธุรกิจบทละครพลิกไปพลิกมาเดาทางไม่ถูกแถมนักแสดงยังตีบทแตกทุกตัวละครเรตติ้งที่ออกมากลับสวนทางความสนุกสุดๆโดย EP ล่าสุดทำไปได้ถึง 2.0 และ 1.8 เห็นแบบนี้แล้วก็น่าเห็นใจของช่องผู้จัดทีม และนักแสดงคนดูทั้งบ่นทั้งเหยียดละครไทยว่ามีแต่เรื่องน้ำเน่าพอเขาทำดีๆมาให้ดูกันดันมองเมินและแบบนี้ใครจะกล้าฉีกแนวสร้างบทใหม่ๆออกมาให้ได้ดูกันล่ะเนาะเพราะว่าทำไปเสี่ยงจะขาดทุนเอาแบบนี้ง่ายๆ